สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเห็น กิจกรรมเรื่องของ วันข้าวสงขลา นะครับที่ทาง นายกสินธพอินทรัตน์นะครับนายกอบต.ท่าข้าม แล้วก็ เครือข่ายนะครับได้ จัดกิจกรรมวันข้าวสงขลา นะครับกิจกรรมเล็กๆขึ้นมาแต่ว่านะครับ มี อนาคต ที่น่าสนใจนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ผม นึกถึงท่าข้ามนะครับนายกสินธพอินทรัตน์ พยายามที่จะ หยิบยก เอกลักษณ์ของท่าข้ามนะครับท่าข้ามอากาศดี ผู้คนมีน้ำใจนะครับถ้าหากว่า ในอนาคตอันใกล้ นะครับ ท่าข้าม ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ พื้นที่อุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้ๆเมืองหาดใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ น่าสนใจมากนะครับท่านนายกสินธพอินทรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยครับ
ครับผม ท่านนายกครับ เล่าถึงกิจกรรม วันข้าวสงขลา นะครับที่ จัดที่หลาต้นโดเมื่อวันก่อนให้ฟังหน่อยครับท่านนายกครับ
ครับ <coughs> คือเดิมอย่างนี้นะครับเนื่องจาก สถาบันทักษิณคดีศึกษาเนี่ยมีอาจารย์เทพรัตน์ จันทรัตน์นะครับท่านเป็นรักษาการผู้อำนวยการ สถาบันทักษิณคดีศึกษา โดยท่านอธิการบดีนะครับอาจารย์เชษฐ์เนี่ยนะครับท่านมอบหมายให้อาจารย์โตนะชื่อเล่นอาจารย์โตผอ.สถาบันทักษิณคดีศึกษา ซึ่งพยายามที่จะรักษาความเป็น วัฒนธรรมภูมิปัญญาของภาคใต้ไว้อยู่คู่กับชุมชนในภาคใต้ ประกอบกับใน ตำบลท่าข้ามผมเนี่ย ผมเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในสมเด็จพระเทพซึ่งพระองค์ท่านให้คงใช้พระนามเดิมท่าน นะครับ พอทำมาเนี่ยนะครับหน้าที่ผมหรือการเปลี่ยนวิธีคิดการปรับเปลี่ยน ในแผนพัฒนาท้องถิ่นส่วนหนึ่งก็ใช้ยุทธศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่น เรียกว่าทรัพยากรท้องถิ่นที่เรามีอยู่ในตำบลของเราเนี่ยซึ่งร่วมกับองค์กรท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งในเรื่องนั้นคือการอนุรักษ์ พืชท้องถิ่นไว้ พอพืชท้องถิ่นเนี่ยก็คุยกับอาจารย์โตซึ่ง หัวใจเดียวกันว่า สถาบันทักษิณคดีศึกษา มหาลัยทักษิณก็มีหน้าที่จะต้องดูแลภาพรวมทั้งวัฒนธรรมภูมิปัญญาทั้งอะไรประมวลรวมของภาคใต้ ทีนี้หลังจากนั้นก็เราคุยกันเรื่องนี้2-3 ปีแล้วแต่ว่าเนื่องจาก มีข้อจำกัดของผมเนี่ยบางทีอาจารย์ บอกว่านายกมีตังค์ไหม2-3 หมื่นผมบอกบางทีมีบางทีใช้หมดก็ปีนี้อาจารย์บอกว่าถ้างั้นขอใช้เงินของสถาบันทักษิณคดีศึกษาก่อนก็แล้วกันเพื่อที่จะเป็นหุ้นส่วนแต่ผมเนี่ยออกหุ้นโดยใช้พื้นที่ทุ่งนาหลาต้นโดประกอบกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเนี่ย ที่ทำมาเนี่ยได้ก้าวไป หลายหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะผมได้รับรางวัล จากสมเด็จพระเทพมา2 ครั้งแล้วนะครับเรื่องการโครงการเนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังทำเพื่อเข้ารับรางวัลในโครงการที่ในเขาเรียกว่าเกียรติบัตรที่2นะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมกับอาจารย์โตเนี่ยครับได้ทำงานนี้มาแล้วก็ เกิดวันสงขลา Rice Festival นะครับหรือวันข้าวสงขลา เมื่อวันที่1 มิถุนาที่หลาต้นโดตำบลท่าข้ามครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับผม ท่านนายกครับ ผม นึกถึงคำพูดขึ้นมาคำหนึ่งที่ คนโบราณแต่แรกบ้านเราเนี่ย จะพูดติดปากมาตลอดนะครับบอกว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ถ้าหากว่าพื้นที่ใดมีสองสิ่งนี้เนี่ยนะครับ ในน้ำมีปลาแสดงว่าสิ่งแวดล้อมต้องดีต้องมีความอุดมสมบูรณ์นะครับในน้ำมีปลา แสดงว่าทรัพยากรธรรมชาติดีน้ำดีมีความอุดมสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันเนี่ยในนามีข้าวนะครับก็แสดงว่าดินต้องดี น้ำต้องดี จึงจะ ทำนาข้าว ได้ผลผลิต ที่ดีนะครับ ท่าข้ามเนี่ยนะครับท่านนายก คิดว่า สามารถที่จะ ทำได้ไหมครับในปัจจุบันทำให้คลองที่ท่าข้ามลำน้ำที่ท่าข้ามมีอยู่ เป็นสายน้ำที่มีปลา นาที่ท่าข้ามมีอยู่เป็นนาที่มีข้าว ในนาของท่าข้ามเนี่ยก็เป็น นาที่มีปลานะครับเหมือนสมัยก่อนเราไปตรงเบ็ดในนาก็ได้ปลาช่อนก็ได้ปลาดุกก็ได้ปลาหมอคนไปตกปลาก็ได้ปลาหมอ สามารถที่จะ ย้อนกลับสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นมาได้อีกไหมครับท่านนายกครับที่ท่าข้าม
ครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมอนุรักษ์ลำคลองในตำบลท่าข้ามไว้เป็นช่วงๆมีทำนบกั้นน้ำหรือเขื่อนเล็กๆนะครับเป็นช่วงๆก็ปีนี้หลายพื้นที่อย่างบ้านแม่เตยอย่างเงี้ย หรือที่วัดแม่เตยท่านอนุรักษ์พันธุ์ปลาแต่ว่าเนื่องจากการแล้งจัดเนี่ยนะครับ ทำให้น้ำเหลือนิดหน่อยในคลองนะครับแล้วก็ปีนี้น้ำแห้ง ที่หน้าสำนักงานอบต.ท่าข้ามผมก็เหมือนกันครับผมทำซังเก็บน้ำหรือฝายมีชีวิตเนี่ยไว้ที่หน้าก็สามารถอนุรักษ์พันธุ์ปลาไว้ได้แต่ว่าท้องนาโดยภาพรวมที่ทุ่งนาหลาต้นโดเนี่ยปีนี้แห้งก็เลย ไม่สามารถอนุรักษ์พันธุ์ปลาในทุ่งนาได้แต่ว่าในหน้าเขื่อนหรือหน้าทำนบกั้นน้ำในคลองเนี่ยเป็นช่วงๆเนี่ยอนุรักษ์พันธุ์ปลาไว้แล้วก็ผมก็ห้ามจับปลาใครจับปลาเนี่ยก็บอกกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือบอกตำรวจเลยนะครับว่าผมขอจับนะเพราะหลายคนไปลักจับปลาที่อนุรักษ์ไว้นะครับก็ทำได้ระดับหนึ่งก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยผมจะพยายามที่จะ คลองเนี่ยผมเคยคุยนายกอบจ.เหมือนกันว่าท่านเวลา หรือชลประทานมาเนี่ยท่านออกแบบให้ ทำนบกั้นน้ำนะครับสามารถที่อนุรักษ์พันธุ์ปลาสามารถอนุรักษ์ต้นไม้ที่ริมคลองไว้ได้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ของเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือของบ้านเราเลยนะครับก็นี้เป็นเรื่องที่ไม่ยากครับแต่ว่าอาจจะไม่ดีที่สุดแต่ว่าอาจเพราะว่าบ้านเมืองมันรุก เรียกว่าหมู่บ้านต่างๆรุกมากขึ้นก็เป็นที่มาว่าเราทำได้มีข้อจำกัดครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับท่าข้าม ถ้าหากว่าสามารถที่จะมีภาพเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ คงจะ ตอบโจทย์ คงจะ เป็นภาพ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนเกิดขึ้นมาได้จริงๆนะครับอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ คนเมืองเนี่ยผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยหายากพื้นที่ ในน้ำที่มีปลาในนาที่มีข้าว แล้วก็มีความยั่งยืน ที่นาหลาต้นโดท่านนายกครับมีน้ำทั้งปีได้หรือไม่ทำนา สลับหมุนเวียนทั้งปีเนี่ยได้หรือไม่ครับท่านนายกครับ
ไม่ได้ครับ พื้นที่ตรงนี้ที่ เราสืบประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมาก็300กว่าปีก็หักป่าเป็นนาเนี่ย คนโบราณแต่ว่าไม่มีสายน้ำ ที่จะทำนาได้ หลายครั้งแต่ทำนาได้ครั้งเดียวคือใช้ ใช้ฤดูฝนในการทำนาถ้าไม่มีฝนตกเรียกว่าระหว่างกันยาจนถึงธันวาเนี่ยเป็นหน้าทำนาเราทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่าเราไม่มีแหล่งชลประทานเหมือนทิศตะวันตกของอำเภอหาดใหญ่ซึ่งมีแหล่งชลประทาน จาก หลายพื้นที่นะถ้าทางโน้นเขามีน้ำตลอดทั้งปีแต่ผมเนี่ยมีเขาเล็กๆนะครับมีลำคลองเล็กๆมีสายเหมือง สายคลองเล็กๆนะไม่สามารถที่จะทำนาได้แต่ว่าเรายังคงทำนาปีละครั้งก็อนุรักษ์พันธุ์ข้าวไว้ที่ผมอาจจะโพสต์กันไปหรือวันนั้นอาจจะตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มเลยนะครับเราคุยเรื่องข้าวซึ่งคิดว่าพี่น้องที่อนุรักษ์ไม่ว่า พี่น้องชาวบ้านหินเกลี้ยงนะครับผู้ใหญ่บ้านวัชรินทร์นะครับหรือผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับที่มีนาเล็กนาน้อยอยู่แต่ว่าฝั่งหมู่ 1ถึงหมู่ที่ 4อาจจะหมดไปแล้วเพราะหมู่บ้านเข้ามาแต่ว่าฝั่งหมู่ที่ 5 6 8พอมีอยู่มั่งนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่มีมากที่สุดคือบ้านหินเกลี้ยงหรือที่บริเวณทุ่งนาลาต้นโดเราก็เป็นจัดเป็นไฮไลท์ของวันนั้นในวันข้าวสงขลาแล้วก็เชิญเพื่อนท้องถิ่นต่างๆนะครับโดยเฉพาะคนปลูกข้าวคนทำนาเนี่ยไม่ว่าจากน้องภูนทรัพย์จากสติ้งพระ น้องจ๋าจากทีพา ทีมสบายอทีมนาทวีนะครับทีมรัตภูมิโอ้โหหลากหลายมากเลยวันนั้นผมต้องขอบคุณทีมงานที่อนุรักษ์พันธุ์ข้าวไว้ ซึ่งท่านทำบ้านท่านผมก็ทำบ้านผมเนี่ยผมว่าเป็นความสุขของผมแล้วก็ชาวตำบลท่าข้ามแล้วก็สถาบันทักษิณกิจศึกษาได้อนุรักษ์พันธุ์ข้าวไว้และเห็นความสำคัญความงดงามด้วยครับคุณวิชาญครับ
ครับท่านนายกครับ วันที่ 16 นี้เนี่ย ผู้ว่าพาเที่ยว ทัวร์ผู้ว่านะครับ จะไป เขาเรียกว่าเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อำเภอนาหม่อมนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจเนี่ยผม ไปเชื่อมโยงกับทางคอหงส์ ทางตลาดสายเตราะ ทาง สำนักสัจธรรมบ้านในไร่นะครับเจ้าพ่อคอหงส์ ทำให้นึกถึงเส้นทางท่องเที่ยว รอบเมืองหาดใหญ่นะครับทำให้ ผมอยากเห็น เส้นทางท่องเที่ยวจากตลาดสายเตราะที่คอหงส์ ไปยัง ทุ่งนาหลาต้นโดไปยังตลาดนาหลา ไปยัง สำนักงานอบต.ท่าข้ามนะครับแล้วก็ไปน้ำน้อยนะครับ วิหารทองคำริมคลองน้ำน้อย ไปพลุน้ำน้อยควายน้ำ ไปคลองแห นะครับไป มัสยิดกลางหาดใหญ่นะครับไปควนลังนะครับ สวนส้มโอควนลังนะครับประมาณนี้เนี่ยท่านนายกคิดว่า สามารถที่จะ เชื่อมโยง ให้เกิดเส้นทางท่องเที่ยวรอบเมืองหาดใหญ่ ในลักษณะนี้ขึ้นมามีความเป็นไปได้ไหมครับใช้รถรางก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ในอนาคตเนี่ยท่านนายกมองว่าอย่างไรบ้างครับ
ผมว่าเป็นเรื่องสิ่งที่ดีมากหรือเป็นการท่องเที่ยวสมัยใหม่เลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาอยู่ในเมืองหาดใหญ่เขาไม่รู้เลยว่าที่ท่าข้ามยังมีทำนาอยู่ เขาไม่รู้ว่าที่ ส้มโอควนลังเนี่ยมันดีที่สุด ในสงขลานะครับอะไรเหล่านี้นะครับผมก็จะว่าแต่ละพื้นที่เรามีของดีทั้งนั้นเลยนะครับถ้าทำได้เนี่ยผมว่าเป็นมหัศจรรย์เลย ในการเที่ยว1วันหรือว่า2วันแล้วแต่นะครับซึ่งคนหาดใหญ่หรือมาเลนะครับอย่างผมเนี่ยท่านนายอำเภอหาดใหญ่เอามาเลมาปั่นจักรยานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มาเลก็นึกไม่ถึงว่าเขามาเฉพาะหาดใหญ่ซื้อของกลับบ้านแต่ว่าเมื่อปั่นจักรยาน มากินน้ำชา แบบมุสลิมของเราเนี่ยที่หน้าสำนักงานอบต.ท่าข้ามโอ้คุยสนุกครับเรื่องเหล่านี้นะครับผมก็เอาอาหารพื้นถิ่นบ้านเราเนี่ยให้นักท่องเที่ยวส่วนมากก็เป็น พี่น้องไทยพี่น้องจีนนะครับจีนมาเลเซียหรือมุสลิม ปะปนกันมาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่พิเศษสุดเลยนะครับถ้าทำได้อันนี้สนับสนุนได้เลยครับคุณวิจันทร์
ครับเนี่ยผมยังมองว่านะครับสมมติว่าหาดใหญ่นครหาดใหญ่เป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็หารถแบบรถรางรถ เหมือนที่ วัดพระโคใช้อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ เที่ยวกันนะครับรับคนจากหอนาฬิกากลางเมืองหาดใหญ่ ขับมา ตลาดสายเตราะกลับมา สำนักสัจธรรมบ้านในไร่ไหว้เจ้าพ่อคอหงส์นะครับแล้วก็ไปท่าข้ามนะครับไปทุ่งนาหลาต้นโดไปหลาดนาหลา ไปวัดท่าข้าม ไปชมสำนักงานอบต.ท่าข้ามนะครับแล้วก็ ไป วิหารน้ำน้อยไหว้พระ ไปกินข้าวริมพลุน้ำน้อยไปดูควายพลุน้ำน้อยไปมัสยิดกลาง สงขลาอย่างนี้ครับทำเส้นทางขึ้นมารอบเมืองแล้วก็รับนักท่องเที่ยวรถออกเป็นเวลา เป็นคิวรถที่มี เวลารถออกเป็นช่วงๆวิ่งท่องเที่ยวรอบเมืองหาดใหญ่เนี่ยถ้าเป็นไปได้เรื่องนี้น่าสนใจ ท่านนายกคิดว่าถ้าเราจะนำเสนอเรื่องนี้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเพื่อให้ท่านผู้ว่าช่วยผลักดันต่อเนี่ยท่านนายกบอกมองว่าอย่างไรบ้างครับ
เป็นเรื่องดีมากเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากในพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่เราไปเนี่ยเขาได้พัฒนาต่อยอดในงานแล้วก็สิ่งสำคัญคือเรื่องเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยนะครับ หัวใจสำคัญคือคนในท้องถิ่นนั้นๆเขาได้พัฒนาตัวเขาเองและพัฒนาพื้นที่สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องอาหารการกินเนี่ยแม้จะเป็นภูมิปัญญาแต่ว่าถ้าเราไม่พัฒนาเนี่ยนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในรอบเมืองหาดใหญ่เนี่ยผมว่ามีเยอะมากซึ่งเรื่องนี้ คิดว่าท่านผู้ว่านะครับท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดก็มาร่วมงานวันข้าวสงขลาด้วยครับวันก่อนคิดว่าท่านเห็นภาพแล้วนะครับ ทราบว่าอีกไม่ไกลท่านจะพัฒนาเป็นใหญ่กว่าหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับก็ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้ทางจังหวัดรับได้เนี่ยแบ่งเป็นโซนนาทวีโซนสทิงพระโซนหาดใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องดีที่สุดเลยนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจชุมชนและการท่องเที่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ไม่เกิดความยั่งยืนในอนาคตครับคุณวิชาญครับ
ครับ ครับขอบคุณท่านนายกสินธพอินทรัตน์นายกอบต.ท่าข้ามมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยได้ปรึกษาหารือกันนะครับได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันขอบคุณท่านนายกสินธพครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ